บัดนี้วันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านาย thawatchai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบา อาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเวสุอัตตาคันชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชันสาสุนาตุสาคาโมคทังสักเคกาเมจุโลเป คีริสิขาลตาเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเตจักคาเมตาลุวานาคาหาเนเคหาวาทุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชาลาทาวิสเม ยะขาคันธพนาคาตินทันตาสันติเกยัง มุนิวาลวัจจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุตโรปริสาธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกาลานิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานิทาภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอาตาลิเคสัพเพวาภูตา สุมาณาภาวะโตอาโทปิสกาจาสุนาตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสเมธาสัพเพเมตังกาโลธามานุสิยาปชายาทิวาจาราโตจาหาราติเยภาลิงตัสมาหิเนรคาทาอาปามาตายังกินจีวิตังอิทาวาหุวังวาสะเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุกายังวิราคังอมตังปณิตังยะทานาคาสกายามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปีธัมเมรัตนังมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยัมพุทธเสโทปาริวันนายิสุจิงสมาธิมานาตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนาวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ เยปุคาลาอัฏฐสตังปัสสทาจตาลีเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตาสาสาวกาเอเตสุทินานิมาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยสุปายุตามาสาทาเหนานิกามิโนโหธรรมสาสนาหิเตปฏิปตาอามาตังมีกายหาสัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยาทินทากิโลปทวิงสีโตสิยาจตุมพีวาเตปีอาสัมปะกัมปิโยตาทุปมังสัมปริสังวาทามิโยริยสัจจานีอเวจาปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเย อริยสัจจานีวิภาวายันติคัมภีราปเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติปุสปมาตานาเตภวังอาธรรมามาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุสหัสวาสัทธัสสนาสัมปทายาตายาสุธรรมาชาหิตาภาวติงสกายทิฏฐิวิจิกิจิตัญจาสีลังภตังวาปิยา ทันทีกินติจตุหาปะเยหิจาวิมุตโตชาจาพิธานานิอาภาโภกาตุอิทัมปิสังเคระทังมณีตังเอเตนะสัจเจนะทวันติหนตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธาเจตสาวาอาภาโภโสตัสสะปฏิชาทาอาภาพาตาทิฏฐปัฏฐสาวุตาอิทัมปิสังเคระทังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุวานาปะกุเพ ยะถาปุสิตะเคหิมหานามาเสปัทธามาสมีคีเหตาทูปมังธรรมวาลัง อาเทสยินิพพานาคามีปารามาตังหิตายาอิทัมปิพุทเทระนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุวโรวารัญญูวาลโทวาลโลอนุตตโรธรรมวาลัง อาเทสยิอิทัมปิพุทเทระนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุขีนังปุรานังนวังนาทีสัมภวังวิลาตาจิตายาติเกภาวาสมิเตขีนาพิชาวิลุหิชาทานิพันติทีลายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเคระทังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานานิวายานิวะอัตตาลิเคตถาคตังเทวานุสปุชิตังพุทธัง นามัสสมาสุวัติโหนตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอัตตาลิเคตถาคตังเทวานุสปุชิตังธัมมังนามัสสะสุวัติโหนตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอัตตาลิเคตถาคตังเทวานุสปุจิตังสังฆังนามัสสมาสุวัติโหนตุ บทที่สิบเอ็ดอาดานาติยปริต สัพพโลกวินิมุตโตสัพพสันตาปาวชิโตสัพพเวริมติกันโตนิพุตโตจตุวังสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพาลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมยังภควากายยังวิหารติคายาสิเสสติงภิกขุสหเสนาตาลาโคภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกขเว อาทิตังกินจาภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัพพโสอาทิโตยามปิทังจักขุสัพพสะปัจจยาอุปาชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนาทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชาลามาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทินตติวัฏามิโสตังอทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัพพโสอทิโตยามปิทังโสตสัพพสะปัจจยาอุปาชาติเวทตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตัง เกนาทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชาลามาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอตินันติวัฏามิ คานังอทิตังคันธาอทิตาคานาวิญญาณังอทิตังคานาสัพพโสอทิโตยามปิทังคานาสัพพสะปัจจยาอุปาชติเวทตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัมปี อทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโทหะกินาอาทิตังชาติยาชาลามาลานีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาตินตติวัฏามิ ชีวหาทิตาลาสาทิตาชีวหาวิญญาณังอทิตังชีวหาสัพพโสอาทิโตยามปิทังชีวหาสัพพสะปัจจยาอุปาชติเวทตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินา อาทิตังชาติยาชาลามาลานีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอตินตติวัฏามิ กายโยอติโตโพธาภาติตากายวิญญาณังอติตังกายสัพพโสอติโตยามปิทังกายสัพพสะปัจจยาอุปาชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอติตังเกนาทิตังอติตังราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชาลามาลานีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอตินตติวัฏามิ มโนอติโตธัมมาอติตามโนวิญญาณังอติตามโนสัพพโสอติโตยัมปิทังมโนสัพพสะปัจจยาอุปาชติเวทตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอติตังเกนะอติตังอติตังราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชาลามาลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอตินันติวัฏามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอาริยสาวโกจักขุสมิปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทตุจักขุสัญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติยามปิทังจักขุสัพพสะปัจจยาอุปาชติเวทตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตาสมิปีนิพินทติ โสตสมิปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณิปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยามปิทังโสตสัพพสะปัจจยาอุปาชติเวทตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตาสมิปีนิพินทติ คานาสมิปีนิพินทติคาเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาณิปีนิพินทติคานาสัมผัสเสปีนิพินทติ ยามปิทังคานาสัพพสะปัจจยาอุปาชติเวทตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตาสมิปีนิพินทติชีวหายปีนิพินทติ ลาเสตุปีนิพินทติชีวหาวิญญาณิปีนิพินทติชีวหาสัพพเสปีนิพินทติยามปิทังชีวหาสัพพสะปัจจยาอุปาชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตาสมิปีนิพินทติกายาสมิปีนิพินทติโพธาเพสุปีนิพินทติกัญญาวิญญาณิปีนิพินทติกายาสัมผัสเสปีนิพินทติยามปิทังกายาสัมผัสสะปัจจยาอุปาชติเวทตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตาสมิปีนิพินทติมานาสมิปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณิปีนิพินทติมโน สัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุหามาสุขังวาตาสมิปินิพินทปินิพิทังวิลาจติวิลาคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยังกตังกาลนียังนาปะลังอธิตายติปชานาทิติธรรมโวจภควาอาตามานาเตภิกขุภวโตภาสิตังอภินันตุอิมัสนาปานาเวยากาลนัสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปทายะอเว สาเวเหจิตานิวิมุชิงสุเตบทที่สิบสามอนันตลักขณสุตตังเอวันเมสุตตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหาราติอาสิปเตนามิคาทาเยตาลาโคภวาปัญจวัคคีเยภิกขุวามันเตสีรูปังภเวอนันตารูปัญจหิทังภเวอัตตาอาภาวิสานาหิทังรูปังอาภาทายาสังวัตเตยาลาเพตาจารูเปเอมังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจาโคภเวรูปังอนันตา ตัสมารูปังอาภาทายาสังวัตตินาจาราภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนานันตาเวทนาจาหิทังภเวอัตตาอาภาวิสานายิทังเวทนาอาภาทายาสังวัตเตยาลาเพตาจาเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยตมาจาโคภเวเวทนานันตาตัสมาเวทนาอาภาทายาสังวัตตินาจาราภติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญานันตาสัญญาจาหิทังภเวอัตตาอาภาวิสานายิทังสัญญาอาภาทายาสังวัตเตยาลาเพตาจาสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิเตยาสมาจาโคภเวสัญญานันตาตัสสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตตินาจาลาภติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติสังขารา อนันตาสังขาราจาหิทังภเวอัตตาอาภาวิจานายิทังสังขาราอาปาทายาสังวัตเตยุลาเพทาจาสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติยสมาจาโคภิเวสังขารานันตาตัสสมาสังขาราภาทายาสังวัตตันตินาจาราภาติสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนเต วิญญาณังนันตาวิญญาณัญจาหิทังภิเวอัตตาอาภาวิสานายิทังวิญญาณังอาภาทายาสังวัตเตยาลาเพทาจา วิญญาณเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติ ยาสมาจาโคภิเววิญญาณังนันตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายาสังวัตตินาจาราภติวิญญาณเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกิงมัญญาทาภิเวรูปังนิจังวานิจังวาตินิจังวาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขัง วิปริณามะธัมมังกาลานุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสนามามิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาทาภิเวทานานิจาวานิจาวาตินิจาวานเตยมนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริมามาธัมมังกาลานุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสสมามิ เอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาทาภิเวนินจาวานิจาวาตินินจาวาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกาลานุตังธรรมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสธรรมามิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาทาเพคาเวสังขารานันจินจาวานิจาวาตินิจาวาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลานุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสธรรมามิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาทาเพเวนานินจาวานินจาวานินจาวาตินินจาวาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลานุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสธรรมามิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังทีตานาคตาปัญจุปนาชตาวาพิดาวาโอลาลิกาวาสุคูมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโสธรรมามินาเมโสอัตตติเอวเมตังยถาปุตังสัมมาปยานตามะพังยากาจิเวทนาอาทิตานาคตาปัญจุปนาชตาวาพิทาวาโอลาลิกาวาสุมังวาหีนังวาปณิตังวายัน ยาทุเลสันติเกวาสัพพเวทนาเนตังมามาเนโสธรรมามิ นาเมโสอัตตติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทันตพังยากาจิสัญญาติตานาคตาปัญจุปนาชาตาวาพหิทาวาอุลาลิกาวาสุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมามาเนโสธรรมามินามิโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทันตพังเยเกจิสังขาราติตานาคตาปัจจุปนาอาชาตาวาพิทาวาอุลาลิกาวาสุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมามาเนโสธรรมามินามิโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทันตพัง ยังกินเจ วิญญาณังทิตานาคตาปัญจุปนาชาตาวาพิทาวาอุลาลิกาวาสุมาวาหีนาวาปณิตาวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสอัตมามินาเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทันตพังเอวังปัสสังภิกเวสุตวาอาริยสาวโกรูปัสมิปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญานาสมิปีนิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติยานังโหติกีนาชาติวุสิตังพัมมาจาริยังกตังกาลนิยังนาปะลังอธิตายติปชานาติติธรรมโวจาภควาอาตมานาปัญจวัคคียภิกขุภวโตภาสิตังอภินันตุอิมัสนาจาปนาเวยากาลนาสมิงพัญญามาเน ปัญจวาคียานังภิกขุนังอนุปทายาอาสาเวหิจิตานีวิมุจิงสูติ